อ่าตามมาครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูที่สวยๆนะครับมีติดป้ายไว้เต็มเลย อยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีนะครับเอาไว้ปลูกบ้านได้สบายๆเลย แล้วก็มีวิวหุบเขาอยู่กลางชุมชนด้วยนะครับ น้ำพร้อมไฟพร้อมอ่าอันนี้เดี๋ยวขับรถจากปากทางเข้ามา จากปากทางเข้ามาเนี่ยก็ประมาณสักเนี่ยเนี่ยตรงธงเนี่ยฮะประมาณสักสามร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะครับอ่าแต่มันยังดูแล้งๆอยู่นะ ก็คือฝนมันไม่ตกนะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆครับสองนาทีสามนาทีเนี่ยนะฮะ เนี่ยจะพามาดูเนี่ยอยู่ในชุมชนเลยนะครับ แถวๆนี้เขาปลูกข้าวโพดกันนะครับข้าวโพดก็จะมีความเขียวขจีอยู่นะครับ ที่เราเพิ่งปรับพื้นที่เสร็จนะครับ เนี่ยนะฮะจะพามาดู อ่ามันมีแปลงนึงก็ประมาณสองไร่สามไร่นะครับไร่ละเฉลี่ยสี่แสนแปดอ่าสี่แสนแปดจำนวนคุดแดงด้วยเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ ทั้งโครงการเลยอ่าเดี๋ยวหญ้าเยอะกำลังเริ่มขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าไถดินเสร็จมันยังไม่เคยโดนฝนเลยไงครับเนี่ยนะครับใครว่างก็ลองมาดูแล้วกันอยู่ที่แถวๆใกล้ๆอบตหรือเทศบาลบ้านโค้งนะครับ เทศบาลบ้านโค้งอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีเนี่ยเข้าไปนี่เป็นหมู่บ้านหมดเลยนะครับเดี๋ยวขับพาไปชมนะครับวันนี้ขออนุญาตขับรถพาชม เสาไฟมาแล้วนะครับนี่ ไฟฟ้ามาละ เนี่ยสายไฟลอยอยู่นี่เลยฮะเสาไฟก็เพิ่งปักเสร็จนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอ่าแล้วมองไปไกลๆเนี่ยจะเป็นวิวหุบเขาหมดเลยเห็นไหมเห็นหุบเขาไหมครับ อ่า อันนี้ก็คือ บางบางบางแปลงนี่มีต้นไม้ด้วยนะมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับคาดว่าอีกสักประมาณเดือนหนึ่งนี้จะเขียวสวยเลยนะครับอันนี้สายไฟกำลังลากอยู่นะครับ แปลงนี้ก็สวยครับแปลงที่มีศาลาเนี่ยนะครับ มีกระท่อมอยู่เนี่ยนะฮะ อ่าลองดูแล้วกันใครว่างก็ลองมาชมดูนะครับแปลงนึงก็อย่างที่บอกมีสองไร่สามไร่นะครับสี่ไร่มีหลายขนาดนะครับเฉลี่ยก็ประมาณไร่หนึ่งก็สี่แสนแปดนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแปลงนี้ที่ อำเภออู่ทองสุพรรณบุรีนะครับไม่ไกลกรุงเทพมากประมาณร้อยกว่ากิโลนะครับลองมาดูแล้วกันเป็นทางเลือกกับท่าน โอเคคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับขอบคุณมากโชคดีมีความสุขครับ